แค่นี้เอง วิธีดองกระเทียมเขียวแบบง่ายๆ น่าทานมากๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ปานชวนทำกระเทียมเขียวดองน้ำผึ้ง สูตรทำง่ายมากๆเลย สำหรับคนที่ชอบทานกระเทียมดอง กระเทียมดองสีเขียวเป็นกระเทียมที่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ทำมาจากกระเทียมจีนแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนแสนง่าย เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เจ๊ปานจะใช้กระเทียมจีนแบบนี้นะคะ เป็นกระเทียมจีนที่แกะเป็นกลีบๆแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะซื้อมาเป็นทั้งหัวแบบนี้แล้วเอามาแกะเพื่อให้ได้เป็นกลีบๆก็ได้เช่นกันนะคะ เตรียมน้ำหนึ่งกระมังนะคะ แล้วก็ใช้น้ำปูนใสแบบสำเร็จรูป หรือว่าจะทำเองก็ได้นะคะ เจ๊ปานเคยทำน้ำปูนใสจากปูนแดง เดี๋ยวเพื่อนๆดูใต้คลิปได้ค่ะ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเราจะเอากระเทียมประมาณสองร้อยกรัมหรือสองขีดนะคะ แช่ลงไปเลย เราจะแช่เพื่อให้เปลือกเขานุ่มนิ่มแกะง่าย แล้วก็เป็นการฆ่าเชื้อด้วยค่ะ น้ำปูนใสทำให้สารตกค้างต่างๆในกระเทียมนะคะ จะทำชะล้างให้สะอาดขึ้น แช่กระเทียมประมาณสิบนาทีนะคะ เปลือกเขาก็เริ่มนุ่มเริ่มบานแล้ว เราก็จะเอากระเทียมมาปอกบริเวณส่วนดำๆทิ้งค่ะ แล้วก็เอาเปลือกออกนะคะ แช่ลงไปได้เลย เพื่อที่ชะล้างเนื้อกระเทียมบางทีมีลาติดมีอะไรนะคะ เราก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ปอกเปลือกจนได้กระเทียมสีขาวใสสะอาดแบบนี้แล้วนะคะ เราจะเอาไปล้างน้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอามาใส่ในชามแบบนี้ค่ะ เป็นชามแก้วนะคะ และเราก็จะเตรียมน้ำส้มสายชูค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำส้มสายชู เทลงไปในกระเทียมเลยนะคะ เอาให้มิดน้ำน้ำมิดกระเทียมเลยค่ะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราหาถุงหรือว่าหาภาชนะอะไรก็ได้นะคะ ที่เอามาปิด เราจะเจ๊ปันใช้ถุงหิ้วนะคะ เอามาปิดให้มิดเลยค่ะ เราจะแช่หมักเอาไว้อย่างนี้นะคะ หาฝามากดทับหน่อยก็ได้ค่ะ วางเอาไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ เจ๊ปันก็จะวางไว้ในครัวแบบนี้ เดี๋ยวแต่ละวันมาดูกันค่ะว่าผลงานจะเป็นยังไง หนึ่งวันผ่านไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เรามาดูผลงานกันค่ะว่าสีของหนึ่งวันกระเทียมจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ดูใกล้ๆเลยนะคะ ก็จะเริ่มมีสีเขียวที่ตัวเนื้อเขาแล้วนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะดองอีกนะคะ วันที่สอง แล้วเรามาดูกันนะคะ วันที่สองผ่านมาแล้วนะคะ เรามาดูผลงานกันเลยค่ะ กระเทียมดองก็จะเริ่มเขียวขึ้นอีกหน่อยนึงแล้วนะคะ หน้าตาแบบนี้เลย เจ๊ปานดองจนถึงวันที่สี่แล้วนะคะ ตอนนี้สีของกระเทียมก็เขียวขึ้นเรื่อยๆ หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะเอากระชอนนะคะ มากรองเอาแต่กระเทียมออกมาก่อน ในส่วนของน้ำดองน้ำผึ้งนะคะ เจ๊ปานจะใช้น้ำเปล่าที่เอาไปอุ่นนะคะ จนร้อนเล็กน้อยนะคะ เราใช้น้ำอุ่น ตามด้วยเกลือ เกลือป่นนะคะ น้ำส้มสายชู และพระเอกของเรา น้ำผึ้งนะคะ ได้แบบนี้แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ น้ำดองสูตรน้ำผึ้งของเราก็ง่ายๆนะคะ เจ๊ปานจะไม่ได้เอาไปต้ม เพราะว่าน้ำผึ้งของเราจะได้ไม่เสียคุณค่าทางอาหารนะคะ ใช้น้ำอุ่นก็พอแล้วค่ะ และเราจะนำกระเทียมนะคะ มาใส่ลงไปในน้ำดองที่เราเตรียมเอาไว้เลยค่ะ เท่านี้ก็ได้กระเทียมดองเขียวที่เก็บไว้ทาน ตัดเลี่ยน หรือว่าเอาไว้ทานสำหรับคนที่ชอบทานกระเทียมดองนะคะ ปิดฝาเก็บไว้ในตู้เย็น เก็บทานไว้ได้นานๆเลยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เจ๊ปานขอตัวเอากระเทียมไปทานกับข้าวต้มก่อน ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ